อืม อ่ะฮะกินยั่วม้าเฮ้ยมันกินไปแล้วกับแก่นตวย จะปิกละเอ็นดูมันอ่ะมันตวยอ่ะ กินก็อ่ะ อืม เนาะอืม ฮาโดนกักตัวจนฮาจะคุยหมดหูเรื่องอะไรไปแล้วเนี่ยคุยกับตู้เย็นพ่องคุยกับ เครื่องซักผ้าพ่องมันเนี่ย <laughs> คุยกับม้ามันพัฒนาหน่อย เป็นจะได้ล้ำก็ เออไข้หวัดเจ๊กมันระบาดหลักคิงหูเรื่องก่อนเนี่ย ใส่จมูกแมสปิดจมูกเห็นเนอะงอตามห้าม <laughs> ป่าท่านแอลแม่แตงครับพี่น้องจ๋า ก็ พอว่าอาหารดอยครับพี่น้องจ๋าเผากันเรื่อเบอร์ดีละจับมันไม่ได้ไอ้คนที่มันเผาน่ะ อืมลำแต่ละ <coughs> ฝรั่งคำเมือง <coughs> กำเมืองก็ท้องกันอย่างกับมหู จ้าคำไทยว่าฝรั่งหมาม่านเออหมาม่านอืม เอ็นดูมันไอ้ตัวนั้นก็รอเอาไปให้ไอ้ตัวนู้นตัวเนาะเดี๋ยวกินกินหมดมันไม่ได้กินเออตามท่านอู้กับม้า <laughs> พัฒนาจากคุยกับเครื่องซักผ้า บ้านเมืองบ้าบอ เฮ้ย อันเคอร์ฟงเคอร์ฟิวเคอร์เฟลอะไรเนี่ยนะโอ้โหเดือดร้อนไปทั่วใจหมูเรื่องหูราว ถ้าใจมันเป็นประโยชน์ก็ดีอ่ะใจอันนี้ ซ่าซ่าพอแบบบ่ซ่า คำเมืองเพิ่นอ้วบ่ท่า ติดใจเนาะตะกี้บ่ยอมเข้าหา จะไปครบนิ้วนะอ้าว มันก็ อันนี้ ที่รัก <laughs> น่าสาวกองหา บายบายลูก ได้ก่อนได้ก่อนอืม เออข้าไปอืม บายบายเจออย่างหู อันนี้ครับใครแบบเคยหันมาอี ฮอทดอกเขียวดังกรบกรบกรบอ่ะ กรบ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 จบกรบกรบหลับเลย <laughs> อ่าคลิปนี้บ่มีอย่างนัก อู้กับม้าอืม ไปทางปุ้นอ่ะไปทางปุ้นอ่ะไปนู่นละเดี๋ยวไปปุ้นแล้วเนอะ ไป บายบายบรรยากาศจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แตงเจ้าสาวงามเนอะขอบอกสาวแม่แตงนี่นะ <laughs> นานๆมันเมินได้ว่าปิกมาบ้านเตื้อประพรนะครับต้นไม้ต้นต้นห้าจะตายหมดละ <laughs> เปิ้นพอนะไอ้นี่มันบ้าอย่างคนเดียว ก็ไอ้เป็นก็ลาโดนกักตัวแล้วอู้คนเดียวเนี่ยก็เครื่องซักผ้าห้องตู้เย็นห้องเนาะ แน่กูจะ <laughs> เออมาส่งท้าย